สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดใน ทั้ง เจ็ด วันเนาะให้ผลเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เนาะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเอ่อไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ เอาไปเป็นกำลังใจในช่วงวีคหน้าพอนะครับ เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากกด like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับเอ่อ Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องเอ่อคอนเทนต์อื่นๆของโดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิยายเนาะซึ่งโดก็โพสต์ใน Community แล้วก็ทาง Facebook Page นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Playlist อื่นๆที่ เอ่อหลังจากนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้งานเนาะแต่ว่าก็จะลองจัดเวลาให้เหมาะสมนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าไม่อยากทิ้งช่องไปไหนเลยครับ เพราะว่า เอ่อกว่าจะทำได้ขนาดนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้การสนับสนุนมาอย่างดีโดยตลอดนะครับ โดยจะไม่ทิ้งช่องไปไหนนะครับ ก็ยังจะทำเรื่อยๆอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าอาจจะเห็นช้าหน่อยน้อยหน่อยก็อย่าเพิ่งน้อยใจหรือโกรธกันเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดใน ทั้ง เจ็ด วันเนาะ เริ่มจากชาววันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ Queen of Wands ขึ้นมานะครับ King of Wands อู้ The Tower อ่ะ อย่างแรกก่อนเนาะ อืม ต้องบอกก่อนว่าขอให้ ละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ แม้ว่าบางทีงานจะพุ่งเข้าชนมากน้อยแค่ไหนก็ตามเนาะในช่วงวีคหน้านะครับ เอ่อ ต้องบอกก่อนเลยว่าบางทีคุณได้จับงานที่ใหญ่ๆ แล้วก็สำคัญสำคัญมากด้วยนะครับ คุณแทบจะเป็นเรือธงของ เอ่อแผนกเลยหรือของหน่วยงานเลยนะครับ อืม เพราะฉะนั้นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรืองานที่จะต้องแบบพบปะผู้คนเยอะ แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างจับสังเกตแล้วก็ให้การอุปถัมภ์ดีด้วยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอว่าให้โฟกัสกับงานนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ อันไหนที่ไม่มั่นใจก็เพื่อนร่วมงานก็ช่วย support ดีอยู่นะครับ อย่าใจร้อนเป็นพอนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้าเนาะการเงินนะครับเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords ขึ้นมา Page of Pentacles ขึ้นมานะครับ แล้วก็ The Hangman เอ่อต้องบอกก่อนว่าในหลาย ๆ คนเนาะอาจจะรอ income อยู่ ซึ่งรอ income ใหม่ ๆ เข้ามาอยู่สำหรับคนที่ทำ freelance ก็อาจจะต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะครับ และบางทีมันเป็นลักษณะของการที่บางทีเราค่อนข้างเครียดเหมือนกันในการที่บางทีเราจะต้อง manage ซึ่ง อีกไม่กี่อึดใจเนาะเงินเดือนก็จะออกแล้วนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับหรือคนที่รอเงินตกเบิกหรืออะไรก็ตามนะครับอาจจะต้องรอหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ถามว่ามีโอกาสได้ไหมก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะครับแล้วก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่แต่ยังยังคล่องตัวอยู่เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะเราก็กังวลเหมือนกันนะเพราะด้วยความที่ว่ากว่าจะต่อเข้าไปอีก นี่ก็กลางเดือนเนาะกลางเดือนจริงๆแล้วกว่าจะปลายเดือนอะไรเงี้ยก็อาจจะมีทำให้แบบวิตกกังวลไปพอสมควรเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดมีความรู้สึกว่า เป็น อีกอึดใจเดียวนะคุณก็จะเหมือนน่าจะมีอะไรดีขึ้นนะครับรอหน่อยนะครับแต่มันจะมีให้เครียดหรือตึงในช่วงของในเรื่องของการเงินเหมือนกันนะครับความรักขออนุญาตรวบเลยนะครับ Ace of Pentacles เอ้ย Ace of Cups นะครับอืม The Moon ขึ้นมาเอ่ออย่างแรกก่อนเนาะมันเป็นคนโสดก่อนคนโสดโดยมีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าลึกๆก็แอบน้อยใจนะ น้อยใจคนรัก หรือน้อยใจว่า คนที่เข้ามาจีบอะไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่เลยมันเลยมีความรู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกัน เอ่อโดบอกงี้แล้วกันเนาะว่าสำหรับคนโสดอ่ะอาจจะช่วงเนี้ยถ้าปล่อยเบอร์ได้ปล่อยเบอร์ไปเลยครับแล้วไปโฟกัสเรื่องอื่นอืมมันเหมือนกับว่าลึกๆคุณก็ไม่ค่อยพร้อมอะแล้วคนที่เข้ามาบางทีก็แอบ อ่ะพูดตรงๆบางทีก็เราอาจจะได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างมาซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่โอเค อืมกับคนที่เข้ามาจีบช่วงนี้ ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพูดคุยพูดคุยเจรจากันไปนะครับ สำหรับคนมีคู่ก็ต้องบอกว่าอืมคนมีคู่เนี่ยเป็นลักษณะของการที่บางที ง้อนะง้อแต่เหมือนกับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่บางทีเราไม่พูดกัน อืม เราอาจจะไปเจอหรือไปรับรู้อะไรบางอย่างมาซึ่งมีเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการปกปิดปิดบังอืม ที่ อืมมันก็สร้างความหนักใจให้กับชาววันอาทิตย์เหมือนกันนะอืม ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ สุขภาพนะ The Magician อืมระวังในเรื่องของโรคเก่าๆโรคพฤติกรรมนะอืม หรือเป็นภาวะของความเครียดหรือเป็นการที่บางที วูบอ่ะอืมอยู่ๆก็วูบไปภาพตัดไปนะครับเลือดลมไม่ปกติเอ่อ คอช่องท้องช่องระบบทางเดินหายใจนะครับ ช่วงคอกล่องเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเกิดจากการที่บางทีเราทำงานหนักแล้วยิ่งคนที่ทำงานใช้เสียงแบบโดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีในเรื่องของการที่บางทีโหมงานหนักแล้วก็ ไขมันตามตัวเนาะน้ำหนักก็ถามว่าน้ำหนักขึ้นไหมก็ไม่เชิงแต่ด้วยความที่เราทีเรา เราไม่ได้ออกกำลังกายอะหรือออกกำลังกายมากจนเกินไปจนมันทำให้บางทีมันมีกล้ามเนื้ออักเสบในบางส่วนนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคมาต่อกันนะครับ ในเรื่องของสุขภาพเนาะผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะทั้งหมดทั้งมวลนะครับเช้าวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากเช้าวันอังคารแล้วเดี๋ยวขอรวบนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวไพ่หมดกอง <laughs> เดี๋ยวไพ่หมดกองไม่ใช่อะไร นะครับอืม ต้องบอกก่อนว่าอืม การงานค่อนข้างค่อนข้างดีนะและยิ่งคนที่ทำฟรีแลนซ์เงินเข้ามาดีมากเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับอืม เหมือนคุณได้แบบรอคอยผลอะไรบางอย่างอยู่มีโอกาสได้นะครับและยิ่งคนที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ได้แน่ๆนะครับแล้วส่วนใหญ่งานหลักก็ยังทำได้ดีแล้วเหมือนงานเสริมอะไรบางอย่างก็คือ แม้ว่ารอคอยแต่ผลลัพธ์อะไรหลายๆอย่างดีมากๆนะครับอืม โดยรวมค่อนข้างดีอ่ะ หรือเป็นงานที่บางทีอาจจะต้องแบบ คนที่ทำงานออฟฟิศอ่ะเป็นงานประจำอ่ะค่อนข้าง work เหมือนกันนะครับแต่มันก็มีในส่วนของที่เป็นงานออนไลน์ด้วยเนาะเออ อันนี้อาจจะต้องดูนิดหนึ่งว่าเป็นกรณีไหนนะครับแต่ถามว่าไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์คุณทำได้ดีแล้วคุณทำได้แบบ อาจจะต้องนิดนึงอ่ะในเรื่องของความละเอียดรอบคอบแต่ผลลัพธ์หรือ อะไรก็ตามที่คุณรอคอยมาตลอดอ่ะมันจะสำลิดผลนะครับแล้ว income อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นด้วยมากๆเลย สี่เหรียญขึ้นมาในเรื่องของการเงินนะเป็นยังไงบ้าง The Wheel of Fortune อืม Ten of Cups อืม ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการเงิน มันเหมือนกับว่าเออถ้าก่อนหน้านี้เคยมีความรู้สึกว่าในเรื่องของตังเก็บเนาะอาจจะลำบากนิดนึงแต่ถามว่าจะได้รับการ support หรือบางทีบางคนน่ะ ในเรื่องของการเงินน่ะมันเหมือนกำลังจะฟื้นละนะครับต้องบอกแบบนี้เลยมีไพ่ The Wheel of Fortune มานะครับเงินอะไรที่คุณรอคอยมาตลอดอะไรเงี้ยอืมหรือเงินที่บางทีคุณรอคอยคล้ายๆกับเงินตกเบิกอะไรเงี้ยคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะครับที่ชนิดว่าอู้ฟู่เลยเหมือนกันนะครับ ความรักนะ Date อืม Five of Wands Four of Cups คนโสดก่อนนะคนโสดดูมีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าอืม คนที่เข้ามาจีบคุณนะบางทีอาจจะยังไม่ค่อยตรงสเปคคุณเท่าไหร่ ในช่วงวีคหน้านะมันเป็นลักษณะของการที่บางทีเราก็จับสังเกตเขาแหละแต่บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็แทบจะปล่อยเบอร์ในเรื่องของความรักไปเลยในบางครั้งเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเราเบื่อ อืม เราเบื่อกับการที่บางทีเราต้องมานั่ง เหมือนอยู่กับเขาตลอดอะไรเงี้ยหรือบางทีมันเป็นความรู้สึกขัดแย้งว่าบางทีฉันจะโสดดีหรือฉันจะมีแฟนดีอืมแม้ว่าคนที่เข้ามาบางทีอ่ะมีชาวต่างชาติด้วยนะบางคนน่ะ บางคนน่ะ ในอีกกรณีนึงมีความรู้สึกว่า passion ในเรื่องความรักมันลด อืม มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่บางทีจับจับปล่อยปล่อยในเรื่องของความรัก หมายถึงความรู้สึกเราอะบางทีก็ก็อยากปล่อย บางทีก็อยากมี บางทีมันเป็นความเหงาอะเนาะ อืม เข้าใจนะครับ คนมีคู่ก็ต้องบอกว่ามันมีการจับสังเกตกันนะ เพราะด้วยความที่บางทีเราห่างกันไป หรือบางทีมันมีในเรื่องของคนเก่าๆด้วยนะ ที่บางทีอาจจะมันมีประเด็นนะครับ จริงๆทั้งคนโสดและคนมีคู่แหละอาจจะมีในเรื่องของคนเก่าๆที่บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะกลับไปดีหรือว่าเราจะยังไงดีอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็ต้องดูดีๆเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ ในเรื่องของความรัก สุขภาพระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงนะครับ แล้วก็การที่บางทีทำอะไรเร็วๆนะครับ เอ่อ ภาวะของคนอารมณ์สองขั้วมูสวิงนะครับ อืม หนักสุดก็ อืม ภาวะทางจิตใจนี่แหละ แล้วก็ เอ่อ ระวังในเรื่องของการทานอะไรด้วยนะ ที่เป็นลักษณะว่า อืม ท้องผูกอ่ะ อืม อย่างนั้นก็ได้ครับ เป็นลักษณะของการที่ท้องผูกด้วยก็ได้นะครับ การทานอะไรก็ต้องนิดนึงอ่ะ อาจจะต้องทานน้ำเยอะขึ้นหน่อยนึงนะครับ บางคนน้ำในร่างกายไม่ค่อยมี อืม ประมาณนั้นเลยนะครับ ชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออีกวันหนึ่งแล้วกันเนาะ เราค่อยสับ <laughs> ตอนแรกว่าจะสับแหละ Ten of Wands ขึ้นมานะครับ Temperance นะครับ Ten of Ten of Pentacles อืม จริงๆงานหนักงานเยอะนะ แล้วคนที่ยิ่งทำ multitasking อ่ะ โอ้คุณปล่อยงานอื่น งานบางงานไม่ได้เลย แต่ถามว่า income มาโคตรดีเลย <laughs> โคตรดีเลยนะครับ อืม สิบเหรียญมันเป็นลักษณะของการที่บางทีแบบ คุณจะมีงานที่แบบโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ทำให้คุณได้เงิน เยอะมากๆด้วย แล้วเงินคุณมาจากหลายๆทางเลย Seven of Cups นะครับ แต่ถ้าเสียก็เสียไปหลายทางเหมือนกันนะ อืม บางคนอาจจะเป็นภาระเดิมๆ หรือบางทีรายรายจ่ายยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย จีปาถะอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หรือบางทีเสียกับอะไรที่ไม่ค่อยเสียเลย เช่นการสั่งของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องระวังเพลาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะตึงเอานะ แต่ถามว่ามันก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ อืม หรือคุณมีวางแผนในเรื่องของการที่บางทีจะลงทุนอะไรต่อยอดหรือเป็นการขยับขยายในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะครับ เอ่อ ความรักนะ Ace of Swords นะครับ ขออนุญาตว่ารวบทั้งคนโสดและคนมีคู่ไปเลยนะครับ Six of Wands อืม มันอาจมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับ สำหรับชาววัน อังคารเนาะ ในกรณีว่าถ้าคุณโสดแล้วคุณมีคนใครใครสักคนหนึ่งเข้ามาจีบ อาจจะแบบปุบปับ แล้วก็แบบเจอคนที่ทัดใจเรามากๆ อืม ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นการโสดแล้วมีการคุยกันมาสักระยะหนึ่ง อาจจะมีการพัฒนาตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน คนมีคู่ก็เหมือนกันนะ อืม แล้วบางทีมันมีในเรื่องของการ support การเงิน หรือมีการที่จะมีข่าวดีในเรื่องของ การมั่นหมายแต่งงานหรือการพากันไป เนาะ งานมงคลอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะถ้าเป็นอย่างที่โดบอกนะครับสุขภาพ Ten of Swords ขึ้นมาอืม ระวังอุบัติเหตุนะครับนิดนึงนะครับอาจจะเป็นอุบัติเหตุ ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะมาหมดเลยหรือบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับส่วนใหญ่อะมันมาจากการที่บางทีเราแพ้ อืม มีภาวะของการที่ภูมิแพ้แล้วบางทีอาจจะต้องพบแพทย์ด้วยนะครับในบางคนเนาะอาจจะต้องระวังนิดนึงก็ไม่อยากให้เสียตังค์ในเรื่องสุขภาพเนาะเพราะจริงๆคุณก็ทำได้อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างดี อืมส่วนใหญ่เกิดจากความซุ่มซ่ามและความไม่ระมัดระวังของตัวเองนะครับอืม ด้วยหรือบางทีการที่บางทีเราเราประมาทเลินเล่อด้วยนะครับในบางทีอาจจะต้องระวังนิดนึงอืม บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดอะผ่าตัด หรือบางทีอาจจะเป็นการที่บางทีอาจจะเป็นการรับ อืม ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเขายังรับการฉีดวัคซีนอยู่ไหมแต่ก็มีมีสิทธิ์เหมือนกันนะในบางคนมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับอ่ะขออนุญาตรวบนิดนึงนะแล้วก็สับนะครับจะได้เริ่มของเช้าวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ อีก ต่อให้นะครับ สับให้สดเนาะอืมรอนานนิดนึงนะ ชาววันพุธนะครับดูได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ Ace of Swords ขึ้นมา Four of Wands ขึ้นมาจริงๆการงานคุณน่ะมันอาจจะช่วงนี้งานรัดตัวนิดนึงนะ อืมแต่เป็นงานที่บางทีคุณทำได้เรื่อยๆเอ่อระวังความเครียดจากการทำงานด้วยนะครับบางทีมันมีงานที่บางทีเราต้องใช้ความคิดเยอะนิดนึงหรือบางทีมันเป็นงานที่บางทีเอ่ออาจจะต้อง ไปพบปะหรือเป็นลักษณะของงานที่เกี่ยวกับธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยทำค่อนข้างดีแต่งานที่เป็นลักษณะของการที่บางทีไม่สติ๊กเรื่องเวลาครับมันจะสร้างความกดดันให้กับคุณพอสมควรเหมือนกันบางคนเจอภาวะในเรื่องของการกดดันทำการทำงานสูงเหมือนกันนะครับชาววันพุธนะอาจจะต้องดูดีๆนิดนึงการเงินนะครับเอ่อ The Mentor นะหรือ The Hierophant เนาะ Four of Pentacles ก็มีตังเก็บนะครับมีนะครับอืม Nine of Pentacles จริงๆการเงินคุณก็ค่อนข้างอู้ฟู่เลยนะ อืม ยังหามาได้เรื่อยๆ และยังเก็บตังค์ได้ดีอยู่นะครับ ก็ เรียกว่าเงินเข้ามาหลากหลายทางและส่วนใหญ่เข้ามาจากความสามารถของคุณเลย อืม แต่บางก้อนอาจจะได้มาช้าหน่อย เท่านั้นเองนะครับ ความรักนะ King of Wands ขึ้นมานะครับ ขออนุญาตรวบทั้งคนโสดและคนมีคู่ คนโสดโดยมีความรู้สึกว่าเอ่อ Page of Wands คนโสดโดยมีความรู้สึกว่า มีตัวเลือกนะ เยอะด้วย <laughs> อืม ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย บางทีมันเป็นลักษณะของการที่บางที ไม่ ไม่เลือกด้วยนะ แม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกก็ตาม อืม แต่คุณขอคุยยาวๆไปก่อน คนมีคู่มันเป็นลักษณะของการที่ เอ่อ โอเค ต่อนะครับ สำหรับคนมีคู่นะครับ ชาววันพุธเนาะ เอ่อ ระวังนิดนึงนะ เสน่ห์แรงจนความสัมพันธ์แทรกเข้ามาได้เลย ในบางคน โดอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ เพราะด้วยความที่ว่า แล้วคนที่เข้ามาดูเหมือน ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ แม้ว่าจะช่วยกันทำงานดี แต่บางทีก็ดูเหมือนมีตัวเลือกเหมือนกัน อืม มีคนมีคนเกเรทะเลถลายแน่นอนงานเนี้ย สำหรับคนมีคู่นะครับ ก็ปรามกันหน่อยนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ปรามกันนิดนึง อืม เอ่อ สุขภาพนะ Queen of Wands Six of Cups เอ่อ สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่บางทีอะโควิดละหนึ่ง แล้วบางทีเราเหมือนเราแพ้ แพ้ผลิตภัณฑ์อะไรบางชนิดอะ ผื่นด้วย แล้วก็บางทีจะเป็นลักษณะของการที่บางที การใช้ของร่วมกับผู้อื่นอันเนี้ยต้องระวังนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ชาววันพฤหัสนะ เป็นยังไงบ้างเนาะ Temperance ครับ Five of Wands The Wheel of Fortune เอ่อ การงานนะครับ ต้องบอกก่อนว่า จริงๆ ช่วงนี้มันเป็นการที่แบบอยากให้คุณแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงเนาะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ งานบางอย่างคุณทำได้ success นะ แต่บางงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าแทบจะต้องตก ต้องปล่อยเบอร์ปล่อยผ่านเหมือนกัน แต่ถ้า แต่ถ้าถามว่าแนวโน้มมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานไหม มี ถ้าใครมีในเรื่องของการที่สมัครงานอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ การเงินนะ Nine of Wands เอ่อ มันจะมี อู้ขึ้นมาสองใบเลย อู้การเงินคุณก็ยัง ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะ แต่ถ้าเสียนะครับ จะเสียในเรื่องของการเดินทาง หรือบางทีหมดไปกับยวดยานพาหนะของตัวเอง ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ <laughs> ใครขับรถขับลาจะต้องคำนวณดีๆนะครับ ในเรื่องของการเติมน้ำมันนะ แต่ มันเหมือนกับว่าบางที อืม บางคนมันมีในเรื่องของแผนในเรื่องของการใช้ตังค์ด้วย อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ อืม นะครับ เอ่อ สุขภาพเนาะ King of Pentacles ระวังนิดนึงในเรื่องของก้อนเนื้อ อืม บางคนเป็นซิสเป็นไข่ซิสไขมันอะคือโดเคยเป็นนะ ผ่าตรงนี้เลย เออ Five of Cups นะครับ Two of Cups ระวังนิดนึงนะเอาพูดตรงๆสำหรับคนที่มีพฤติกรรมในเรื่องของการที่ เอ่อ โรคติดต่อทางนะ ที่มาจากความรักอะเออ หรือการใช้ของร่วมกับผู้อื่น อืม แรงมากนะครับ ก็ ดูความสะอาดกันดีๆนะเออหรือ ดูไม่จัดนะในเรื่องของการที่คุณมีอะไรกับใครอะไรเงี้ยเออ นอกนั้นมันจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจก็ต้องดูดีๆนะครับ ชาววันศุกร์นะครับ เป็นไงบ้าง Five of Swords ขึ้นมา Seven of Cups Three of Swords เอ่อการงานระวังเรื่องปากเสียงกับคนรอบตัวนิดนึงอืม สำหรับชาววันศุกร์เนาะ ใช้ความอดทนสูงจนบางทีคุณแทบจะลงอารมณ์กับเพื่อนร่วมงานได้ อันนี้ต้องระวังนะครับ แล้วมันเหมือนคุณมี จับอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะในช่วงวีคหน้านะครับ ก็บริหารความเครียดและบริหารอารมณ์นิดนึงนะ ต้องบอกแบบนี้เลย การเงินนะครับ The Devil Five of Pentacles นะครับ การเงินบางทีอาจจะต้องระวังนิดนึงในการที่บางทีเราเสียอะไรไปกับที่เสียกับอะไรที่บางทีเราเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้เสีย อืม King of Swords มันเป็นลักษณะของการที่บางทีเรา เสียไปเพราะ เราอยากตัดปัญหา อืม เช่น สมมติว่าบางทีแบบ โอเคจ่ายก็ได้ จะได้จบประมาณนั้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ แต่มันเหมือนจ่ายเพื่อจบอะจบปัญหาแล้วก็เคลียร์กันไป อืม บางคนมันเป็นในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกง บางคนมันเป็นในเรื่องของการที่ อืม ไปช่วยเหลือใครโดยที่เราก็ไม่ได้อยากเข้าไปมีเอี่ยวอะหรือบางทีมันเป็นหนี้สินเก่าๆที่บางทีคุณก็ไม่ได้สะสางมานานนะครับ อ่ะ ความรักนะ Ten of Cups นะครับ ขอแยกเปิดใบเดียวได้ไหมเนี่ย Nine of Cups อุ้ยดีมากเลยอ่ะ เออ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย แล้วคนมีคู่มีสิทธิ์เจอสายเปย์นะครับ อืม เปย์แล้วนิสัยดีด้วยนะครับ ก็พิพินิจพิจารณากันนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าจะคบใครนะครับ คนมีคู่ช่วยเหลือกันดีครับ และบางทีมันเหมือนได้โชคจากแฟนด้วยนะ เออ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้าง happy นะครับ สุขภาพ The Moon นะครับ แต่ระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของความเครียดหรือความรู้สึกอะไรเงี้ย แล้วบางทีมันมีในเรื่องของการที่ปวดเมื่อยอะไรบางอย่างจากการที่โหมนะโหมงานหนักนะครับ มันทำให้บางทีร่างกายคุณอาจจะสั่งให้พักได้นะครับ แล้วกระเทือนถึงสภาพจิตใจด้วยนะครับ ในบางคนเนาะ ชาววันเสาร์อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ มาขนาดนี้ละ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ วันสุดท้ายแล้ว The Fool นะครับ อืม Queen of Swords การงานจริงๆคุณยังจัดการอะไรได้ดีนะครับ แต่บางทีระวังเรื่องการที่บางทีเราตึงเกินไปเนาะ เออ แต่เหมือนมันจะกลับมา balance หรือจัดสมดุลได้นะครับ อืม แม้ว่าบางทีเราจะลงอารมณ์ไปบ้าง ก็คือมันเหมือนกับว่าคุณก็ขึ้นขึ้นลงลงในเรื่องของงานเหมือนกันนะ ชาววันเสาร์นะครับ ก็อาจจะต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ แต่ถามว่า อืม มันมีทั้งการคน support ก็ยังมีคนช่วยเหลืออะไรก็ยังดี หรือบางทีเราก็อาจจะไปช่วยเหลือผู้อื่น แต่บางทีการที่บางทีการติดต่อสื่อสารงานอะไรบางอย่าง หรืองานที่เป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ๆสำคัญสำคัญอะไรเงี้ย คุณอาจจะ take อารมณ์หรือบางทีอยาก หรือบางทีมันเป็นความตึงของเราด้วย หรือบางทีเป็นการคาดหวังจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย เพียงเพราะว่าเราเรามีความรู้สึกว่า เออ วีคนี้เราอยากชิลๆบ้างอะ เออ อันนี้ต้องระวังนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังดูอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม การเงินนะ Ace of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles การเงินยังมาได้เรื่อยๆนะ แล้วส่วนใหญ่มันมีทั้งแบบ ยิ่งถ้าใครทำมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะ มันเหมือนกับว่า มันจะมีได้ทั้งแบบงานเงินที่เงินที่เป็นรูทีนเนาะ ยิ่งคนที่ทำงานประจำอะจะได้เงินยังยังควบคุมการเงินได้ดีอยู่ แต่มันจะมี income เสริมเข้ามานะครับ ในช่วง week หน้าเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของ income นะ ความรักนะครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ Seven of Swords เอ่อ คนโสดเหมือนช่วงเนี้ย Three of Cups ระวังนิดนึงนะ ในเรื่องของการที่บางทีเราเผลอไปกินน้ำใต้ศอกใคร อันนี้ต้องพูดตรงๆเลย โดยอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ อืม เพราะมันเหมือนกับว่า คนที่เข้ามาจีบอะแทบจะนำศัตรูทางความรักมาได้เลย อืม คนมีคู่ก็เหมือนกัน คนมีคู่เนี่ย นอกจากไม่พูดกันแล้ว แล้วมีเรื่องปกปิดปิดบังกันด้วย อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนโสดและคนมีคู่นะครับ อืม สุขภาพนะ บางทีการทำอะไรเร็วๆหรือบางทีการเดินทางยวดยานพาหนะอะไรเงี้ย คนที่ขับรถขับราต้องระวังนิดนึงนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้นะ อืม ในช่วงวีคนี้นะครับ และก็จะเป็นในเรื่องของบางที เอ่อ ริดสีดวงก็ได้ นิ่วก็ได้ นะครับ ในเรื่องของระบบขับถ่ายเนาะก็ต้องขับถ่ายเนาะก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเนาะ ก็ขออภัยจริงๆนะครับที่มาช้านะครับ โดก็พยายามทำเต็มที่นะครับ อย่างเต็มความสามารถเนาะแล้วในส่วนของ Pick a Card นะครับ โดถ้าเป็นไปได้โดอาจจะ Pick a Card โดอาจจะทำขออนุญาตว่าเป็นพรุ่งนี้นะครับ อืมพรุ่งนี้โดขอไปเรียนรู้งานของโดก่อนนะครับ แล้วก็จะรีบกลับมาทำให้นะครับ ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะนะครับ แต่ขอติดไว้ก่อนนิดเดียวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ